นี่ครับเทคนิคการ <coughs> ตีสายนะครับ ไม่ให้ฟู่นะฮะ ด้วยเหยื่อเบาๆแบบนี้นะครับประมาณเหยื่อนี้ประมาณกบยาวประมาณ4 กรัมนะ ก็ใช้ PE 1ตัวนี้เรากดช่างแบบนี้ลง ให้เหยื่อลงแบบนี้นะฮะ กดไปพีปูนะให้เหยื่อลงอย่างนี้นะฮะ อย่าเร็วเกินไปใช้ความสมบูรณ์ตรงนี้ช่วย ปรับตรงนี้นะ <coughs> ส่วนหน่วงก็อยู่ในเบอร์เยอะหน่อย ถ้าเราอยากได้ระยะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเราก็ค่อยๆปรับหน่วง ใช้เบอร์หน่วงให้น้อยลงน้อยลงน้อยลงแต่ว่าเหยื่อต้องลงอย่างนี้ นะฮะ ต้องลงอย่างนี้นะ อย่าเร็วเกินไป มันก็จะไม่ฟูนะ แต่วันนี้ระยะที่เราต้องการมันอยู่ตรงนี้พอดีนะ แล้วก็เปิดหน่วงช่วยไว้นิดนึง มันก็จะได้ <coughs> ตกอยู่แถวนี้นะฮะหมาย เพราะเมื่อกี้เรามันกัดเราแถวนี้อยู่ แต่ ไม่รู้โดนเบ็ดหรือเปล่าถ้ามันโดนเบ็ดแล้วมันจะไม่เอาอีก แต่ถ้ามันไม่โดนเบ็ดเนี่ยมันก็จะไล่